ถ้าคุณอยากสำเร็จไวไปได้ไกลกว่าคนอื่น คุณจะต้องรู้เรื่องนี้ค่ะ หลายครั้งที่คุณอยากจะลงมือทำอะไรบางอย่าง แต่พอมองไปมองมาหันซ้ายหันขวา ผู้คนรอบข้างไม่เห็นด้วย คุณก็กลัวว่าเขาจะวิพากษ์วิจารณ์คุณ กลัวว่าเขาจะมาว่าว่าคุณทำอะไร แล้วคุณก็ล้มเลิก แล้วก็ไม่ทำสิ่งนั้น พอนึกได้ว่าอยากจะทำอยากประสบความสำเร็จ คุณก็ฮึดขึ้นมาอีก แต่พอมองซ้ายมองขวาสถานการณ์เดิมๆก็จะกลับมา คุณก็จะกลัวแล้วก็ไม่ทำอีก กี่ครั้งแล้วคะที่คุณล้มเลิกกับความฝันล้อเล่นกับชีวิต นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่กล้าที่จะทำให้คนอื่นมาติฉินนินทาวิพากษ์วิจารณ์ คุณแคร์ความคิดเห็นของคนอื่นมากกว่าอนาคตของตัวคุณเอง ถ้าเป็นแบบนี้คุณจะไปไม่ได้ไกลหรอกค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขากล้าที่จะทำ เขาลงมือทำทั้งๆที่เขากลัว เขาก็เลยสำเร็จไว การลงมือทำทั้งๆที่กลัว มันจะทำให้เขารู้ว่าเขาจะรับมือกับคำวิจารณ์ยังไง เขาจะแก้ไขยังไงเมื่อเกิดความล้มเหลว เขาจะทำยังไงถ้าเกิดว่ามันเป็นบทเรียนหรือเกิดความผิดพลาดขึ้น ทุกสิ่งอย่างมันต้องค่อยๆทำมันถึงจะรู้ แต่คนที่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลย แน่นอนว่าคุณจะไม่ผิดพลาดอะไรเลย แต่คุณก็จะไม่ได้รับบทเรียนอะไรเลยเช่นเดียวกัน คำวิพากษ์วิจารณ์มันมีผลต่อจิตใจของหลายคน ความกลัวเจ็บมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่กลัวจนไม่ลงมือทำ คุณรู้ไหมคะ มันก็จะเจ็บอีกแบบ เจ็บที่คำตัดสินของคนอื่น มาตีเส้นความเป็นไปได้ในชีวิตของคุณนั่นเอง แล้วตกลงคุณจะทำในสิ่งที่คุณได้เชื่อ หรือคุณที่ชอบ คุณชอบทำในสิ่งต่างๆ แต่คุณก็ไม่กล้าทำ มันก็จะอยู่ไปแบบนั้นแหละค่ะ ถึงวัยหนึ่งคุณก็ต้องเลือกก้าวออกมา คุณจะต้องใช้ชีวิตตามแบบที่คุณปรารถนา ใครจะไปบอกคุณได้ว่าคุณจะต้องเลือกสิ่งนี้ดีที่สุด ไม่มีใครมั่นใจขนาดนั้นว่าคุณจะทำอะไรได้ดี คนที่จะรู้จักตัวคุณเองได้ดีที่สุด นั่นก็คือตัวคุณเองค่ะ ดังนั้นนะคะ บางครั้งความกล้าหาญมันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อคุณได้ลองลงมือทำ คุณต้องอดทนกับความไม่ไหว คุณต้องอดทนต่อสายตา คุณต้องอดทนต่อความที่คนอื่นจะวิพากษ์วิจารณ์คุณ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่รู้ว่าคำนี้จะเป็นกำลังใจให้คุณหรือเปล่า ถ้าจะบอกว่าคุณจะเจอสิ่งนั้นแน่นอนค่ะ ยิ่งคุณพยายามจะแตกต่าง คุณก็ยิ่งจะรู้สึกว่าผู้คนจะมองคุณแปลกยิ่งขึ้น แต่อย่าแคร์เลยค่ะ ยิ่งคุณแคร์สายตาคนอื่น คุณก็จะไม่ลงมือทำ แต่ถ้าคุณแคร์สายตาคนอื่นน้อยลง พยักหน้ารับกับคำตัดสินมากขึ้น ยักไหล่ใส่ความไม่เข้าใจ แล้วก็เดินไป ไปให้ในถึงพื้นที่ปลอดภัยของคุณ ไม่หวั่นไหวกับการวิพากษ์วิจารณ์ของผู้คน โลกจะค่อยๆเป็นของคุณมากขึ้น โลกจะไม่ขีดกรอบให้คุณแล้ว คุณจะไม่สนกับสายตาของใคร การที่คุณกล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซนหรือพื้นที่ปลอดภัยของคุณ มันจะสร้างความสำเร็จให้คุณในพื้นที่ใหม่ หากวันใดที่หัวใจของคุณบอกว่า ก็ช่างเขา คิดยังไงก็คิดไป ฉันจะทำในแบบของฉัน วันนั้นแหละค่ะ โลกจะค่อยๆเป็นของคุณ และถ้าคุณยังไม่รู้จริงๆ โลกก็เป็นของทุกๆคนเท่าๆกันนั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบช่อง Take Action กดติดตามเอาไว้เพื่อที่เราจะได้นำสาระดีๆแบบนี้เอามาให้กับคุณในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ